สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง โอ กิ๊ฟ Channel ครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันที่ วัดพระธาตุดอยคำครับผมนี่นะป้ายข้างหน้าครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเส้นทางที่จะขึ้นไปครับ ค่อนข้างที่จะชันนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นระยะทางที่ไม่ไกลครับเนาะเหมือนคันข้างหน้าครับ ควันขโมงโฉงเฉงเชียว เนาะ ไปเรื่อยๆครับผมกับ โอ กิ๊ฟ Channel ในวันนี้เนาะ เส้นทางชันครับแต่ไม่สูงมาก ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกัน ข้างบนครับผม ครับท่านผู้ชมก็คือ วัดพระธาตุดอยคำครับ แต่ชื่อเดิมเนาะชื่อว่าวัดสุวรรณบรรพตครับ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงด้านการขอพรบนบานเนาะ และเป็นวัดที่มีความสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ครับ อายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีเนาะตั้งอยู่บริเวณดอยคำครับ ด้านหลังอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับ ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบห้า กิโลครับ บนพระธาตุดอยคำเนาะมีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์รอบเมืองเชียงใหม่ครับ สนามบินเชียงใหม่ นอกจากนี้ยามค่ำคืน มองขึ้นไปบนพระทอด <laughs> พระธาตุดอยคำครับท่านผู้ชมจะเห็นองค์พระธาตุเหลืองอร่ามเนาะ สง่างามครับ ซึ่งมีความงดงามมากครับเนาะ ประวัติพระธาตุดอยคำนะครับท่านผู้ชมสร้างในรัชสมัยของพระนางจามเทวีเนาะกษัตริย์แห่งหริกุลชัยครับ โดยพระโอรสทั้งสองของพระองค์เนาะเป็นผู้สร้างในปีพศ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ครับ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วย ประกอบด้วยเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าครับ ศาลาการประเรียนกุฏิสงฆ์ และพระพุทธรูปปูนปั้นครับ ชื่อเดิมเนาะวัดสุวรรณบรรพตครับ แต่ชาวบ้านเนาะเรียกกันว่า วัดดอยคำครับ ปีพศสองพัน สองพันห้าร้อยเก้า เนาะ ขณะนั้นวัดพระธาตุดอยคำครับท่านผู้ชมเป็นวัดร้างครับ ต่อมากุแต่ครับชาวบ้านพบวัตถุโบราณหลายชิ้นครับ เช่นพระรอดหลวงเนาะ พระหินทรายปิดทององค์ใหญ่ครับ พระสามหม้อเนื้อดิน ซึ่งนำมานะประดิษฐานไว้ในวัดพระธาตุดอยคำครับ วัดพระธาตุดอยคำนอกจากจะเป็นที่สักการะบูชาของคนท้องถิ่นแล้วนะครับท่านผู้ชมยังเป็น สัญลักษณ์อีกแห่งหนึ่งของ การบินไทยครับ ที่ใช้เป็นเส้นทางกำหนด พื้นที่ทางสายตาเนาะก่อนที่จะนำเครื่องบินลงจอดที่ สนามบินเชียงใหม่ด้วยครับท่านผู้ชม ซึ่ง เหตุผลประการนี้เนาะการบินไทยก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยบูรณะวัดครับท่านผู้ชม เนาะ ก็จะเป็นส่วนของการบินไทยครับก็คือเป็นที่กำหนดพื้นที่สายตาเนาะในการที่จะนำเครื่องลงมาจอด ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ประวัติคร่าวๆเนาะก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็ ทางวัด ดอยคำเนาะก็จะมีหลวงพ่อทำใจครับก็คือวัดแห่งนี้เนาะ สร้างขึ้นในรัชสมัยของ พญากือนาครับกษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนาครับปัจจุบันมีชื่อเสียงอย่างมากเนาะในด้านความศักดิ์สิทธิ์ครับ หลายต่อหลายคนครับที่เดินทางมาขอพรเนาะบนบานและประสบความสำเร็จเช่นถูกหวยรางวัลใหญ่ครับการงานสำเร็จและได้เดินทางกลับมาถวายดอกมะลิเพื่อเป็นการแก้บนเนาะ วงเล็บเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ จากข่าวที่มีผู้เขียนเคยบอกมาครับบางคนแก้บนถึง ดอกมะลิถึงแสนพวงก็มีครับ เนาะ ตอนนี้ก็นี่ครับ ก็คือ เข้าไปไม่ได้ครับก็คือ พ่อแม่พี่น้องนี่เยอะมากครับท่านผู้ชมผมก็ได้ยืนอยู่ข้างนอกนะครับก็คือได้แค่ถ่ายภาพอยู่ข้างนอกครับไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปได้ครับ เนาะท่านผู้ชมเห็นมาไกลๆนั่นนะครับหลวงพ่อทำใจเนาะเราก็จะมี พวงดอกมะลิเนาะ เป็นการมาขอพรเนาะบางคนก็มาแก้บนครับเป็น ดอกมะลิครับเพื่อเป็นการแก้บนเนาะ
ครับท่านผู้ชมบริเวณตรงที่ผมมายืนตรงนี้เป็นบริเวณจุดชมวิวนะครับของวัดพระธาตุนะดอยคำครับผม นี่ครับ จุดชมวิวครับตรงนี้ แดดค่อนข้างที่จะแรงครับวันนี้ นี่ก็คือเป็นวิวเชียงใหม่ครับผมเที่ยว วิวจังหวัดเชียงใหม่นะ ข้างล่างนี้ก็เป็นบันไดทางขึ้นนะท่านผู้ชมสามารถจะเดินขึ้นมาได้ครับหรือไม่งั้นก็ขับรถยนต์ขึ้นมาได้ ทางที่ขึ้นมาก็จะชันครับค่อนข้างที่จะชันแต่มันไม่สูงมากนะ นี่นะนักท่องเที่ยวก็จะเยอะครับวันนี้ เป็นวันจันทร์นะครับเยอะขนาดนี้เนาะเสาร์อาทิตย์จะขนาดไหนครับผม นี่ครับลานจุดชมวิวพระธาตุดอยคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ยินดีต้อนรับครับผมเป็นที่ถ่ายรูปเช็คอินเนาะบริเวณตรงนี้ครับผม